สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้ากับเวลาเดอะบอยเล็บหลุดหนึ่งอัน วันนี้นะคะ Oh my god เพื่อนๆค่ะเหล่าสาวบุกมูของพี่ Susy Witch นะคะ วันนี้พี่ซี่ก็อยู่ที่วัดเขาตะเคราที่จังหวัด จำไม่ได้เดี๋ยวจะบอกว่าวัดเนี้ยหลวงพ่อทองศักดิ์สิทธิ์มากนะคะส่วนใหญ่เวลาคนจะมาขอพรก็จะขอพรกันเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องโชคลาภหรือว่าใครที่ปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆก็ขอได้นะ จริงขอได้เกือบทุกเรื่องเลย แต่ว่า
Wow.
พี่ซี่มีเคล็ดลับเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในชีวิตอยู่ จะบอกว่าเราสามารถทำบุญให้กับดาวนพเคราะห์ตัวเองได้ ตามกำลังวัน เกิดของตัวเอง ถ้าเกิดใครไม่รู้นะเดี๋ยวพี่ซี่ขึ้นไว้ให้ว่าตามกำลังวันทำแบบไหน เราจะเอาเงินหยอดตู้เท่ากับกำลังที่พี่ซี่ขึ้นแบบนี้ แล้วอธิษฐานจิตให้ละเอียดแล้วก็ขอให้ท่านช่วยเปิดทางโชคลาภให้ที่การเงินให้นะคะ